โลกเรามันมีคนเยอะเกินไป มากไป ก็เลยเรื่องแยะตามกัน ใกล้เธอก็มีแต่เรื่องวันๆใกล้กัน ก็ทำให้ฉันวุ่นวายทำแววตายิ่ง love at first sight ทำไปทำไมมองไปก็ no no ทนไม่ได้ เธอจะมาบอกอะไร บอกให้ไว้เดี๋ยวจะให้ อย่ามาทำให้สงสัย เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเย เดี๋ยวเสกให้ละ everything you say ถ้าเสกให้เธอเธอต้องเลิกเกเรเผยใจ inside พูดมาเดี๋ยวเสกให้ละปาดาดาปาปาเดี๋ยวเสกให้ละไม่เคยมีปัญหา บอกกับฉันเถอะนะ บอกมาว่ารักก็พอ โอมตะลุกตุกตุกเสกมนตุกตุกยุบหนอพองหนอเสกคนที่ทำหน้าทุกลุกมาสนุกโยกหนอเต้นหนอโอมตะลุกตุกตุกเสกมนตุกตุกยุบหนอพองหนอเสกคนที่มีรักขุดอย่าท้ออย่าหยุดในรักก็พอ
ไม่ว่าเธอจะเคยเป็นใคร ผ่านอะไรมา ฉันจึง เป็นกังวล นี่คือคนของเธอเฮ้ยเฮ้ย วิ่ง วิ่งอยู่ไหนเนี่ยออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ วิ่งออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะ อยู่ไหนเนี่ย อืม อืม
อยู่นี
เฮ้ย่เฮ้ย วิ่ง
ทำไมรู้ได้ไงว่าเป็นฉันฮะไอ้โจ๊กเละ
ทำไมอ่ะกินข้าวแล้วไม่ได้กินหญ้า แกล้งฉันแบบนี้มีแต่แม่มดอย่างเธอเท่านั้นแหละที่ทำได้อ่ะ
เหรอนี่ตั้งแต่รู้ว่าฉันเป็นแม่มดนี่หายจ้อยไปเลยนะ ป๊อตเหรอ
ไม่ได้ป๊อตแต่เป็นคนติดบ้านเว้ย เอ้ยแล้วนี่เธอมาตั้งแต่เมื่อไหร่มาตอนไหนเนี่ย เฮ้ยหรือว่าจะ ใช้เวทมนต์แอบดูฉันแก้ผ้าวะเนี่ย
สองครั้งเฮ้ยจะบ้าแล้วไงเราใครจะไปอยากดูนายแก้ผ้าเรา
เฮ้ย จะไปรู้ไงเล่าแม่มดอย่างเธอชอบทำเวทมนต์เสกเวทมนต์อะไรที่มันสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นด้วยอ่ะ
มนุษย์อย่างนายนี้ก็ชอบสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเหมือนกันล่ะฮะ
อะไร
นี่รู้ไหมมันมีไอ้ห่วยคนนึงที่เป็นมนุษย์เนี่ยนะถ่ายคลิปฉันตอนใช้เวทมนต์เนี่ยลง YouTube นักข่าวแห่มากันเต็มไปหมดฉันนี่วุ่นวายไปกันใหญ่เลย
จริงเหรอ
อืม
ใครใครมันเลวขนาดนี้เนี่ยฮะบอกฉันดีดิฉันจะไปจัดการมันให้
ไอ้เลวคนนั้นเนี่ยชื่อว่าโจ๊กเมอร์ลิน
อ๋อไอ้โจ๊กเหรอไอ้โจ๊กเมอร์ลินเฮ้ย ฉันอะ
ก็นายดูสิเออรู้ไว้ก็ดีแล้วว่านายสร้างความเดือดร้อนให้พวกเราขนาดไหนป้าชีเนี่ยโกรธมากๆเลยนะพวกเราแม่มดเนี่ยต้องรวมพลังเวทมนต์กันทำให้ทุกคนในความจำเสื่อมตอนนี้เวทมนต์ของเราก็เสื่อมกันไปหมดแล้วติดอยู่ที่โลกมนุษย์เนี่ยกับโลกเวทมนต์ก็ไม่ได้
ความจำเสื่อม โอ้ยถึงว่าดิฉันจำ ฉันจำอะไรไม่ได้ดิฉันทำอะไรเร็วๆไปอ่ะ วิงคือฉันขอโทษนะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ไม่ทันละ เนี่ย ถ้าคราวนี้ความลับของพวกเราเนี่ยปูดออกไปอีกแล้วก็
เฮ้ย
นายตายแน่
งานเข้าเลย เออ เอาเอานะฉันสัญญาว่าต่อไปเนี้ยฉันจะไม่ทำร้ายเธออีกแล้วฉันก็จะพยายามปกปิดความลับของเธอทุกอย่างตลอดชีวิตฉันเลยฉันจะปกป้องเธอแล้วจะไม่บอกใครนะปกปิดทุกอย่างเลย
ดีมาก
คุณโจ๊กคะ
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้ได้ยินแว่วๆดีนะที่พี่ยุนมาฉีดปลวกแถวนี้
เออ เออ
ได้ยินแว่วๆคุณโจ๊กว่าจะช่วยคุณวิ้งปกปิดอะไรคะ
คือคือแบบแบบ ปิดปิดหู
ฮะ
ปิดปิดปิดหูครับปิดหู
อ๋อ
นะนะพอดีหูวิ้งใหญ่มากเลย
ไม่รู้ เออใช่คนบ้าเลยไม่รู้หูใหญ่ขนาดนี้
หูใหญ่ ก็เลยเอ่อไปดีกว่าเนอะเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปช่วยวิ้งเย็บหูนะ
ไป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  เออเย็บหู
หูใหญ่หูกลาง
ไอ้โจ๊ก ไอ้โจ๊ก
คิดเหรอว่าพี่ยุนจะเชื่อ ต่อไปนี้พี่ยุนจะคอย จับตามองคุณทั้งสองคน จับตา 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 คิ้วหายแล้ว
โอ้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 วิ้งวิ้งเสกให้เธอมาปิ๊งปิ๊ง